โอเคครับผมวันนี้เราอยู่กับพี่เดกุของเรานะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเลยนะจ๊ะเราจะมาทำ quest กันนะครับวันนี้อยู่กับเกม My Hero Academia นะจ๊ะนะจ๊ะเป็นไงนี่ขอยืน act หน่อยละกันเป็นไงโคตรหล่อครับหน้าแม่งโคตรกวนส้นตีนเลยขอใส่หน้าแม่งสักทีได้ไหมเนี่ยมารับ quest แป๊บนึงนะเราไปทำ quest กันดีกว่าอืมอะไรนี่ข้าต้องการจะไปทำ quest ทำ quest ไปทำ quest ทำ quest ทำ quest นี่คืออะไรอ๋อไม่มึงพูดอะไรเนี่ยโอ้ฟังไม่รู้เรื่องฮัลโหลมันได้มารับอะไรวะนี่เอออ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเราไปทำ quest กันดีกว่าไปทำ quest วิ่งไปเลย four one for all full cloud วิ่งไป one for all full cloud นี่ไงขึ้นกำแพงพ่อมึงอะบ้าไปแล้วเย็ดเคมีเครื่องส่งสัญญาณอะไรด้วยวะกด skip แป๊บแล้วไงต่อทำ quest ต่อไปเลย one for all full cloud เจอไอ้เวนนี่อีกแล้วเฮ้ยแต่โคตรอืมเหมือนมึงหล่อไอ้เวนมาที่ฮีโร่คลาส บี มันให้อัพตัวล่ะแดกข้าวแดกอาหารซะนะมึงอะคลาส บี เอ้ยอยากรู้มันมีตัวอะไรบ้างวะอ๋อมีระดับ A กับ B อ่ะอ๋อรู้แล้วรู้แล้วอันนี้มันให้อัพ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 เร็วๆอัพเร็วๆเย็ดเคพี่เดกุกูตัวตึงด้วยอะไรนี่โอ้ข้อความอะไรแล้วนี่อยู่ๆก็มีไลน์จากการเรียนออนไลน์เด้งขึ้นมากูงงเลยนะไปเลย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 กูจะได้เล่นไหมเนี่ยกูต้องการไปทำ quest ไปเตะพวก villain อ๋อนี่เพิ่มตัวละครเหรอนี่โอเคอันนี้คืออะไรอ๋อแล้วไปไหนต่อนี่คืออะไรนี่คืออะไรวะแม่มันให้กูทำอะไรมันให้กูทำอะไรวะเนี่ย เอา ไม่ให้กูทำอะไรสักอย่าง รู้จักทรงแล้วนะ กูเด็กทรงแล้วกูงงว่ะ เอาจริงกูงงว่ะ
Come at me with all you got! It's all gonna be over in two seconds, honey.
เย็ดเค วางตาสายทิ้งแม่งเลย ไปโลด ไอตัวสายฟ้าหัวข่วย เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อแป๊บ นี่ก็คืออะไร auto อ๋อ อันนี้เล่นแบบ auto อันนี้คือเล่นแบบ auto เอ้ย ไม่มัน ไม่มัน ต้องเล่นเอง มาดิ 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 มาเปลี่ยนตัวแป๊บ มันเปลี่ยนตัวเล่นตรงไหนวะ ช็อตไฟฟ้า หมื่นโวลต์ ช็อตไฟฟ้า หมื่นโวลต์ ช็อตไฟฟ้า หมื่นโวลต์ ติยอดหน้ามัน ยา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  มาเป็นนารูโตะเลยเฮียมีไอ้ไอ้ลูกกลมๆข้างหลังด้วย ไฟฟ้าแสนโวลต์กูว่าไม่ใช่แล้ววะ มันเริ่มเป็นเหมือนบิกาจูแล้ว ไฟฟ้าแสนโวลต์ยา นี่ไง ไอ้ชี้ดูหน้ามันดี หน้ามันก็กวนส้นตีนเลย ไฟฟ้าแสนโวลต์ ยา เองรู้จักไฟฟ้าแสนโวลต์น้อยเกินไปแล้ว ไฟฟ้าแสนโวลต์ยา เตะมัน กระทืบมัน เตะมัน ไฟฟ้าแสนโวลต์ ไฟฟ้าแสนโวลต์ ล้านโวลต์ได้ไหม กระทืบมัน ราชาไฟฟ้า นี่ มาเป็นทอเลยเฮีย นี่โคตรชอบหน้ามันเลยว่ะเฮีย มาดิ ช็อต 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 ตายไหมมึงคิดว่ามึงจะตายไหมล่ะ เตะยอดหน้ามัน เรียบร้อย มาดีครับอือหือนอนกองกับพื้น ย่อยสลายไปเป็นอานุภาพพิมพ์ อืม แอคเลย มึงจะแอคทำไมวะ ไอเวน เฮ้ย เดกุกูมาแล้ว เดกุกูมาแล้ว เดี๋ยวมึงเจอเดกุกู อ๋อมาทำคนละภารกิจ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว มาเดกุกูมาแล้ว โอเค มึงจะไฟปะล่ะ มึงจะไฟปะล่ะ มึงจะไฟ มึงคิดไฟกับเดกุกูเหรอ ลูกเตะ นี่ไง นี่ไง ลูกเตะ นี่ไง นี่ไง มามึงเจอไฟฟ้าแสนโวลต์กับเดกุคุง นี่ไง ก้านคอไปดิ นี่แดดไปหนึ่งที ช่วยช่วยตัวประกันแป๊บ เฮ้ย นี่ไงเสยคาง เดี๋ยวกูช่วยตัวประกันแป๊บ โอเค มาช่วยช่วยตัวประกันละ มึงมา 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 one for all for all ยังไม่กินอ่ะยายใครโทรมาหายายก็ไม่รู้ ใครโทรมาหายายก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน วางไปแล้ว แต่เขาโทรเบอร์มานะ เบอร์ลุงบัตรเหรอมั้ง แม่บอก แป๊บแป๊บ เนี่ยเบอร์เบอร์เนี่ย
เบอร์บัสก็เบอร์เบอร์ ยายบอกมันไปแล้วอะ
เรียบร้อย ต่อต่อต่อเฮ้ยบอสว่ะบอสว่ะเจอบอสว่ะ มาเจอบอสเจอบอส เก็บกล่องแป๊บ ไอ้มันคืออะไรอะ กล่องอะไรสักอย่าง มา มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มึงคิดว่าตัวใหญ่มึงมึงเก่งเหรอมึงคิดว่าตัวใหญ่แล้วเก่งเหรอ มึงคิดว่าตัวใหญ่แล้วเก่งเหรอ ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ เออสิบห้าโอ้โหโดน damage ไปสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีอีมึงคิดว่าตัวใหญ่แล้วเก่งเหรอ One for all for cloud อย่า สแมัช สแมัชด้วยนิ้ว นิ้ว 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 มาเป็นคอมโบ เตะก้านคอ มาดิ เอาอีกปะล่ะ ไฟฟ้าแสนโวลต์ สแมัช มาดิ มาดิ ต่อยไข่นี่ไง ต่อยไข่ เตะ เตะไข่ มึงต่อยไม่โดนหรอ ฮะ ฮะ เตะไข่ไปดิ นี่ไง ต่อยไข่ นี่ไง ต่อยกลางกระเป้า นี่ไง มาดิ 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 นี่ไง ก้านคอ มาดิ มาดิ ไงต่อ นี่ไง นิ้ว นิ้ว นิ้วชี้ มาดิ มาดิ ก้านคอ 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 วัน for all ฟูข้าวใช่ป่าวะ ไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้เหมือนกัน มาดิ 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 เอ้ย หลบ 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 มาคิวกูโง่จะยืนให้มึงตีงั้นหรือ ซัมแม่ นี่ไง จัดไปที่กลางลำตัว แล้วก็อุบัติเหตุตายเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ขอยืนแอคหนึ่งที อันนี้คืออะไร วางแป๊บ เนี่ยเจ๊มึงทำตัวหล่อยแกเดกุเดี๋ยวกูซัดหน้านายหน้างายเลย เย็ดขี้
ถามว่าไอ้สมพรเป็นยังไงมั่ง
ไง
มันมีใครไหมเรา
ไม่มีหรอกมั้ง
ฮะ มันมีใครไหมล่ะเพชร
ไม่มี อะไร โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ต้อง
แม่มึงอะมันมีไข้ไหม
ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละไปละ
ฮะ เพชร